สวัสดีครับ ผมนายกฤตยันพล จตุภิชัยพันธ์ครับ ปัจจุบันเป็นอาสาสมัครนักดนตรีตำแหน่ง Clarinet อยู่วง Bangkok Metropolitan Orchestra ครับ แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์วิทยาลัยการดนตรีราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาด้วยครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึง Clarinet selmer กันครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้างดนตรีย่งเสง ซึ่งเราจะมาพูดว่าพูดถึงกลุ่มเครื่อง Clarinet ยี่ห้อ Selmer ในร้านห้างดนตรีย่งเสงกันนะครับ ว่ามีรุ่นอะไรกันบ้าง ตอนนี้ทางร้านมีรุ่นแตกย่อยออกมาเยอะพอสมควรเลยครับ ก็อย่างเช่นรุ่น Prologue Présence Signature Privilege Recital แล้วก็มีเครื่องที่พิเศษด้วยครับ เป็น Limited Edition ที่เหลืออยู่คู่สุดท้ายของที่ร้านคือรุ่นเซนหลุย มีทั้ง A และ B flat เลยครับ เหลืออยู่คู่เดียวนะครับ ก็ผมก็จะมาพูดถึง Clarinet ตัวที่ผมใช้กันก่อนเลยครับ ก็คือรุ่น Recital ครับ ซึ่งผมใช้ทั้ง A และ B flat เลย อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวที่เหตุผลในการเลือกใช้เครื่อง Clarinet selmer ของผมนะครับ คือก่อนหน้านี้ผมก็ใช้แบรนด์อื่นมาก่อน แล้วก็พอได้มาลองดู Selmer คือสิ่งแรกเลยที่รู้สึกประทับใจคือเรื่องโทนเสียงของเครื่อง ที่รู้สึกว่าเล่นเองแล้วรู้สึกว่ามีเนื้อเสียงที่ตรงตามความคิดในใจของเราเอง รวมถึงกับช่วง throat note ก็คือช่วงโน้ตเสียงกลางหรือว่าที่เราเด็กไทยเราเรียกกันว่าเป็นเสียงบอร์ดของเครื่องอะไรเงี้ยครับ ซึ่งมันมันมีจุดที่มันเป็นเสียงลมฟู่ๆออกมานะครับ มันมันน้อยกว่าตัวเก่าที่ผมเคยใช้ อันนี้คือความประทับใจแรก แล้วก็พอลองสักพักหนึ่งจริงๆ ไม่สักพักอะผมใช้เวลาลองเป็นชั่วโมงเลยครับ กับเครื่องตัวนี้ก็รู้สึกว่าช่วงเสียงสูงหรือ High Register อะไรเงี้ยครับ ขึ้นง่ายแล้วมันไม่ไม่รู้สึกว่าเสียงแหลมจนเกินไปหรืออะไรก็คือเป็นเป็นคอนเซปต์เสียงของตัวผมเองอะไรเงี้ยครับ ก็เลยตัดสินใจในการเลือกใช้ ซึ่งก่อนที่จะมาเลือกใช้ Selmer เนี่ยครับ ก็จะมีคอมเมนต์ต่างๆ นานาที่ไปปรึกษาคนนู้นคนนี้มาอะไรเงี้ยครับ บางคนก็เฮ้ยลองเลย บางคนก็แบบเฮ้ยจะดีเหรอ มันเล่นจะคนกับคนอื่นจะเข้าเหรอ เพราะว่าแบรนด์นี้ก็ไม่ค่อยมีคนใช้อะไรเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก็สุดท้ายเชื่อตัวเองครับ เลือกในสิ่งที่เราชอบ แล้วก็พอได้นำนำไปใช้งานจริง ใช้งานจริงปั๊บแรก ๆ ก็อาจจะมีเรื่องการปรับตัวเข้าหาเครื่องใหม่นิดนิดนึง ซึ่งนักดนตรีทุกคนน่าจะทราบกันดีว่า พอเวลาเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนอะไรปั๊บก็จะต้องให้เวลาในการปรับตัวสักระยะหนึ่ง พอปรับตัวได้ก็ส่วนตัวผมผมรู้สึกว่ามันเล่นได้กับทุกคนเหมือนเครื่องแบรนด์อื่นๆ แล้วก็ไปเล่นรวมกับแบรนด์อื่นๆ ได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไร ครับก็อันนี้เราจะมาพูดถึงการเป่า Clarinet บ้างครับ เมื่อกี้เราแนะนำเครื่องดนตรีกันไปแล้วนะ อันนี้เป็นเรื่องการเป่าสิ่งที่แบบอยากฝากให้น้องๆทุกคนที่เล่น Clarinet คือเรื่องแรกเลยครับ ไป หัดใช้ลม ฝึกการใช้ลมในการเป่าที่ถูกต้อง ทีนี้คำว่าถูกต้องเนี่ยครับมันมันยากที่จะอธิบายออกมา ก็คืออยู่ที่สรีระร่างกายเราด้วย อย่างแรกเลยคือก็คือเรื่องการ support ลมที่เราเคยถูกสอนมาว่า หายใจลงไปทำให้ท้องเราขยาย แล้วก็ตอนเป่าลมออกก็คือให้ท้องค่อยๆ ยุบกลับมาที่ตัวเราอย่างช้าๆ โดยโดยให้ร่างกายมันจัดการของมันเอง ก็คือการสร้างแรงดันลมในตัวอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็ทิศทางในการเป่าลม พยายามเป่าตามองศาของเครื่องที่เราถือไป ให้ลมมันไหลลงไปตามเครื่องยาวๆ อันนี้คือเป็นแนะนำว่าเป็นเป็นไอเดียเป็นความคิดการเคลื่อนที่ของลมที่เราใช้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นบางทีก็อาจจะแบบให้เป่าไปตรงๆไปนู่นไปนี่ซึ่งองศาเครื่องทิศทางลมที่มันควรจะลงไปก็คือควรจะลงไปตามในเครื่องลงไป ครับ ถัดมาก็คือการฝึกซ้อมโดยทั่วๆไป อันนี้ สำคัญก็คือเรื่อง basic ต่างๆ ในการฝึกซ้อมอย่างเช่นการ long tone การฝึก fingering การฝึก tonguing แล้วก็การนำเอา fingering และ tonguing มารวมกันอะไรเงี้ยครับ <coughs> เราจะมา พูดถึง การ long tone กันก่อน การ long tone ที่ดี บางทีเราแบบไม่ใช่ว่า long tone พอบอกว่า long ปั๊บเราจะเป่ายาวๆอย่างเดียว ก็อาจจะ fix tempo ไว้นิดนึงเปิด metronome ควบคู่ไปด้วย ถ้าเป็นไปได้อาจจะมีเสียงคีย์บอร์ดหรือเป็นเป็น tuner เป็นอะไรลองเช็ค pitch เช็ค intonation ตัวเองตามไปด้วยก็จะดีครับก็การ long tone เน้นเรื่องการใช้ลมไปเลยครับ ฝึกให้ให้ลมมันต่อเนื่อง ไอเดียหลักก็คือให้ลมต่อเนื่องก่อน แล้วก็ฟังคุณภาพเสียงตัวเราเอง เราอาจจะหาเครื่องอัดเสียง มาช่วยเราด้วย แล้วก็ลองฟังว่าสิ่งที่เราทำไปมันตรงตามที่เราคิดออกมาหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่เราอาจจะปรับเพิ่มได้ อาจจะแบบลองใช้แรงลมมากขึ้นนิดนึง หรือว่าลดแรงลมลงนิดนึงอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป ส่วนถัดมาครับก็คือเรื่อง fingering fingering ก็คือนิ้วระบบนิ้วของเราเวลาวางบนเครื่อง อันนี้นิ้ว Clarinet บางทีชอบไปเข้าใจกันว่าต้องวางให้มันโค้งๆงอๆกันขนาดนี้ ซึ่งจริงๆควรจะ ให้มันกางออกมานิดนึง เป็นตัว C ที่หัวแบนๆนิดนึงครับ เพื่อการยกแล้วก็ใช้ข้อตรงนี้ในการ ควบคุม control ทั้งหมด ส่วนแบบฝึกหัดที่ใช้ซ้อม fingering ที่ อันนี้ที่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าใช้งานแล้วได้ผลดีนะครับ ก็คือการเอาสเกลเข้ามาช่วย สเกลก็ โอ้เยอะแยะมากมาย major scale เจ็ด sharp เจ็ด flat minor scale เจ็ด sharp เจ็ด flat อะไรเงี้ยครับ ก็ซ้อมสเกลอาจจะเริ่มต้นฝึกการเคลื่อนที่ของนิ้ว หาแบบจังหวะการตำแหน่งที่วางนิ้วทุกอย่าง ก็คืออาจจะเริ่มจากโน้ตแค่ สอง ตัวในสเกลก่อนอะอย่างสมมติใน C major เราอาจจะเริ่มที่โด เร สอง ตัวโดเรโดเรโด แล้วก็เปลี่ยนขึ้นไปทีละคู่ทีละคู่ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยครับแล้วก็อาจจะเพิ่มเป็น สาม ตัว ห้า ตัว แล้วก็เป็นทั้งสเกล ทีนี้เราก็จะมีปัญหากันที่ว่า ฝึกซ้อม fingering กันแล้วทำไมรู้สึกว่าไล่นิ้วไม่คล่องสักทีไม่เร็วสักที อันนี้อยู่ที่ระยะเวลาในการฝึกซ้อมด้วยครับ แล้วก็ความต่อเนื่องสำคัญที่สุดคือความต่อเนื่องในการฝึกซ้อม ความสม่ำเสมอ แล้วก็เราอาจจะต้องกล้าที่จะปรับ metronome ให้มันเร็วขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็ค่อยๆหัดไปทีละนิด ค่อยๆไต่จังหวะขึ้นไปเรื่อยๆ นี้เรื่อง fingering จบไปก็ถัดมาก็เป็นการ tonguing ครับ การตัดลิ้นที่เราที่เราเรียกกันในภาษาไทยว่าตัดลิ้นเนี่ยครับอ่ะการตัดลิ้นมันก็คือการออกเสียงอย่างหนึ่ง ทีนี้เราจะซ้อมมันยังไงบ้าง เราก็จะสร้าง pattern ขึ้นมาเป็นคาเบตหนึ่งชั้นคาเบตสองชั้น หรือ สาม พยางค์อะไรก็แล้วแต่ความเหมาะสมในตัวเพลงที่เราจะหัด หรือว่าเราสร้าง pattern ขึ้นมาเพื่อเป็น routine ในการซ้อมของเราไปไอเดียหลักของการ tonguing ก็คือเหมือนการพูดนะครับ เราอาจจะมีคำสั้นๆ จะเป็นคำว่าทา ที ดา ดู ดี ก็แล้วแต่ใครถนัดอะไรก็ว่ากันไป ไอเดียหลักก็คือการขยับลิ้น แล้วก็ลมสำคัญที่สุดคือลม ย้อนกลับไปเรื่องลมคือเรื่อง long tone ลมให้ flow แล้วก็พยายามพูดคำให้ลิ้นมันขยับเหมือนตอนเวลาเราพูดเวลาเราเป่า เช่นเดียวกันอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เหมือนกันอยาก tonguing ให้เร็วขึ้น ฝึกซ้อมให้สม่ำเสมอให้ต่อเนื่อง แล้วก็ปรับ metronome ค่อยๆ ปรับทีละนิดบางบางคนผมเห็นบางทีปรับทีทีละสิบ beat สิบ beat ขึ้นไปผมว่ามันมันกว้างเกินไป อาจจะแบบเต็มที่ผมว่าสักห้า beat นี่ก็ถือว่าแบบรู้สึกถึงความแตกต่างของความเร็วที่มันเพิ่มขึ้นได้เยอะพอสมควรแล้วครับ ก็ซ้อมให้ต่อเนื่อง สุดท้ายเราเอา basic ทั้ง สาม อย่างมารวมกันได้ ตั้งแต่ long tone fingering และ tonguing ก็คือพูดง่ายๆเหมือนเหมือนที่เราพูดกันติดปากก็คือตัดลิ้นพร้อมไล่นิ้วอะไรเงี้ยครับ ก็ไอเดียหลัก main หลักเลยคือ ลมก่อนอย่างแรก ลมเราต้อง flow ลมเราต้องต่อเนื่อง ก็คือมาจากการ long tone แล้วก็เริ่มจากการขยับนิ้วอาจจะแค่ สองถึงสาม ตัว พร้อมกับตัดลิ้นพร้อมไปด้วย ก็ค่อยๆฝึกซ้อม ก็นำสเกลมาพลิกแพลงรูปแบบมีหลากหลาย pattern ซึ่งเราสามารถหาโน้ตแบบฝึกหัดได้ง่ายขึ้นทุกวันนี้ ก็แต่ก็ยังสนับสนุนให้หาซื้อของที่เป็นลิขสิทธิ์ที่ที่ถูกต้องดีกว่าครับ ก็ฝากน้องๆทุกคนสำคัญสุดคือความต่อเนื่องในการซ้อม ความสม่ำเสมอและความต่อเนื่อง ขอให้ทุกคนซ้อมอย่างมีความสุขครับ วันนี้ก่อนที่จะอัดคลิปนี้ขึ้นมาก็ผมมีโอกาสได้ลองเครื่องรุ่นต่างๆของ Selmer ของทางห้างดนตรี Yong Seng ด้วยครับ ก็เราสามารถลองฟังโทนเสียงเครื่องแต่ละรุ่นได้ในช่วงท้ายคลิปได้เลยครับ จบไปแล้วนะครับเรื่องเรื่องการเล่นวิธีการฝึกซ้อมอะไร เป็นพื้นฐานคร่าวๆ เป็นพื้นฐานคร่าวๆในการฝึกซ้อมที่เราได้พูดถึงไปนะครับ ทีนี้ก็อยากจะฝากว่าเราสามารถเข้ามาลองเครื่องกันได้ในรุ่นต่างๆ ใครที่กำลังหาเครื่อง Clarinet ที่มีคุณภาพดีๆอยู่ ก็เข้ามาลองกันได้ครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับในการตัดสินใจว่าเราจะเลือก Clarinet รุ่นไหนบางทีแบบไม่ต้องตาม เราเราเราชอบตามกันว่าคนใช้ยี่ห้อนี้เยอะยี่ห้อนี้เยอะยี่ห้อนี้เยอะ เราก็ไปตามเขากันไปเรื่อยๆ นี้เราลองมาลองด้วยตัวเราเองว่าอ่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกว่า Clarinet selmer ท่านมาได้ลองแล้ว ก็มีรุ่นหลากหลายให้เราลองดู ซึ่งไม่ได้หมายความว่า Intermediate เราก็จะอยู่ได้แค่ระดับกลางเลเวลกลางเท่านั้น บางทีเราเพียงพอสำหรับเราในการใช้ เรารู้สึกว่าเรา happy กับเครื่องตัวนี้ก็คือตัดสินใจได้เลยครับ แล้วก็ติดตามข่าวสารต่างๆ อย่างเช่นเรื่องการจัดโปรโมชั่นต่างๆ นานา ได้ทางเพจ Facebook หรือว่า Instagram ของทางห้างดนตรี Yong Seng ได้เลยครับ